มีหลายประเด็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองนะฮะมีความเคลื่อนไหวร่างรัฐธรรมนูญด้วยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงการแก้ปัญหาสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับจะพาไปดูนี่ก่อนเลยนะฮะพิธีมอบจักรยานพระราชทานครับโดยเมื่อวานนี้ช่วงสายนะครับนายอุกฤษพึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบจักรยานพระราชทานโครงการจักรยานพระราชทาน ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโครงการนี้ก็จะมอบให้กับเด็กนักเรียนยากจนและก็ได้โอกาสด้อยโอกาสนะครับในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดปราจีนบุรีครับ โครงการจักรยานพระราชทานนี้นะครับพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานที่จะพระราชทานจักรยานให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจนแล้วก็ด้อยโอกาส แล้วก็มีความจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้จักรยานเพราะว่า น้องๆนักเรียนเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องไปคัดเลือกมานะว่าใครที่มีความจำเป็นมากที่สุด
อืม
นะครับน้องๆเหล่านี้นอกจากจะบ้านอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วเนี่ยนะครับ ระยะทางระหว่างบ้านไปโรงเรียนเนี่ย เกณฑ์เนี่ยนะฮะต้องอยู่ที่3กิโลเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องคัดเลือกว่าโอ้กว่าจะเดินทางกันไปเนี่ยนะฮะโอ้โหระยะทางไกลจริง
3 กิโลนี่เดินกันนานนะคะ
ๆใช่แล้วบางพื้นที่เนี่ยไม่ใช่ทางราบทางเรียบแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือต้องเป็นทางลัดเลาะขึ้นเขาลงเขา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆเหล่านี้จำเป็นต้องใช้จักรยานในการไปเรียนจริงๆนะฮะเดินไปกลับวันหนึ่งเนี่ยคุณคิดดูก่อนหน้านี้เขาไม่มีจักรยานเขาต้องเดินไปโรงเรียนเนี่ย
อืม
มากกว่า3กิโลเมตร ต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่กว่าจะเดินไปถึงโรงเรียน
เดินไปอีกเดินกลับอีก
ถูกต้องนะครับมีการพระราชทานทั้งหมด101คันด้วยกันนะครับนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเมตตาห่วงใยต่อเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับก็จะได้ไปโรงเรียนกันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า เรื่องหนึ่งที่พระองค์เน้นย้ำก็คือการจัดสรรนะครับในลักษณะของจักรยานยืมเรียนเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนแล้วก็ต้องจัดสรรอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับใช้หลักเกณฑ์ในการคัดเลือก1คือต้องครอบครัวยากจนจริงๆ
อืม
2บ้านต้องอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนระยะทาง3กิโลเมตรขึ้นไปแล้วก็มีการเดินทางพื้นราบนะครับมีความปลอดภัยในการขับขี่จักรยานด้วย
อืม
นะ มีนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 44 คนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต2อีก44 คน มีเขต73 คนนะครับรวมได้รับจักรยานพระราชทานจำนวน101 คัน
อืม
นี่นะครับเป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงต้นก่อนเลย
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องนะที่คุณ
ครับ